โอเคค่ะทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง เอมี่ Channel กันอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำร้านอาหารกันนะคะ ต่อไปก็สร้างบันทึกใหม่ แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวขอเลือกก่อนแล้วจะเอาเป็นร้านอาหารประเทศไทยนะ โอเค สวัสดีค่ะคุณลูกค้ารับอะไรดี อ๋อลืมไปยังมองเอะว่าเรายังไม่มีอันนี้เลย
ทุกคนเราจะเปิดร้านอาหารยังไงให้ไม่มีโต๊ะเก้าอี้อ่ะเฮ้ย
โต๊ะ โอเค
เสียงเอฟเฟกต์มันคือโคตรดังเลย ทุกคนคือเสียงเอฟเฟกต์คือแบบว่าเหมือนร้านอาหารจริงๆมาก เราก็จะวางโต๊ะเก้าอี้บลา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 ลงไปนะคะ
อ่าแล้วก็ เก้าอี้ เก้าอี้ก็เป็นเก้าอี้ไม้นะทุกคน
โอเคเก้าอี้เก้าอี้เท่าไหร่นะทุกคนเก้าอี้กี่บาทก็ไม่รู้นะคะเอ่อแล้วก็เก้าอี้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 เอา เออ เอาเอาเอาโอเคตรงนี้แหละเออตังไม่พอ รับอะไรดีคะคุณลูกค้านั่งก่อนเลยเอาเอาไหนคะเอาโต๊ะสำหรับสองที่ใช่ไหมคะก็ตรงนี้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ ลูกค้ากำลังดูเมนูอยู่นะคะเอาผัดไทยใช่ไหมคะ รับอะไรดีคะ ผัดไทยสองที่ใช่ไหมคะ
ซอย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  แล้วก็เอามาทอด ทอดกระเทียมนะคะ มั้งใช่กระเทียมมั้ง มันน่าจะใช่กระเทียมนะ
ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเอ้ยยอดคนดูถึง ยี่สิบเราจะทำ อี พี ต่อไปแล้วกันนะอ่าโอเคค่ะนั่งเลยค่ะ โอเค ต่อไปเราก็สับสับสับ The Flash ต่อไปก็ สับช้าอยู่นะไม่ถึง The Flash <laughs> ก็ช่างมันเถอะ ก็อย่างน้อยเราก็ยังสับเร็วกว่าในชีวิตจริงนะ <laughs> นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ เอาไปนั่งนั่นนะคะ ว้าย อาหารเกือบไหม้ทุกคน คือแบบว่าทุกคนเสียงเสียงเกมอาจจะดังกว่าเสียงเรานะทุกคน คนเยอะมากเลย
โอเคทุกคนลูกค้าเยอะมากเลย
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการทำอาหารร้านเราก็บ๊ายบายนะคะ